ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ เปิดตัวออกมาแล้วครับสำหรับราคาของมือถือ realme GT Neo สาม และ GT Neo สาม ที ครับ คู่หูพลังสูงมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับชาร์จไวอีก แปดสิบ วัตต์ครับ realme GT Neo สาม Series ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วครับ โดยคราวนี้มาแบบแพ็กเกจคู่ทั้ง realme GT Neo สาม และ GT Neo สาม ที ซึ่งแต่ละรุ่นบอกเลยว่าอัดสเปคมาให้แบบน่าสนใจแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ AMOLED Refresh Rate สูง สเปคแรงหายห่วง และยังมาพร้อมกับระบบชาร์จไวถึง แปดสิบ วัตต์ต่างหาก realme GT Neo สาม และ GT Neo สาม ที จะใช้พาเนลหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และจะมาพร้อมกับ Touch Sampling Rate อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ เลยครับ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus และจะเร่งความสว่างของหน้าจอได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน นิตเลยครับ สเปคแรงเล่นเกมกราฟิก สาม ดี แบบจัดๆ ได้สบายๆเลยครับ โดยชิปเซ็ตของ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือน โดยชิปเซ็ตตัวนี้ผลิตบนสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร และจะรองรับ ห้าจี และมีประสิทธิภาพสูสีกับ Snapdragon แปดแปดแปด เลยครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ แรม แปด กิก ที่จะรองรับเทคโนโลยี RAM Extension สูงสุดถึง ห้า กิกะไบต์ครับ จะรวมเป็น สิบสอง กิกะไบต์นั่นเอง และความจุตัวเครื่องมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เลยครับ มากันที่ realme GT Neo สาม ที ตัวนี้จะใช้ชิปเซ็ตของ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ แรมให้มาขนาดอยู่ที่ แปด กิกะไบต์และความจุตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ครับ กล้องหลังให้มาทั้งหมดอยู่ สาม ตัว ประกอบไปด้วยกล้องหลักเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ตัวนี้มาพร้อมกับกันสั่น OIS ด้วยครับ บวกกับกล้อง Ultrawide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง Macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ และตัวสุดท้ายคือกล้องเซลฟี่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนั่นเอง และส่วน realme GT Neo สาม จะมีกล้องด้านหลังให้มาทั้งหมด สาม ตัวเช่นกัน ประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และกล้อง Ultrawide แปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับกล้อง Macro สอง ล้านพิกเซลครับ และกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด สิบหก ล้านเท่ากัน จุดเด่นอีกอย่างของ realme GT Neo สาม Series ก็คือระบบการชาร์จไวแบบ Ultra Dart ที่แรงแบบจัดๆถึง แปดสิบ วัตต์เลยครับ และจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สิบสอง นาทีเท่านั้นเอง และส่วนสเปคของ realme GT Neo สาม สามารถดูได้ตามรูปนี้เลยครับ และต่อมาก็จะเป็นสเปคแบบเต็มๆของ realme GT Neo สาม ที ก็สามารถดูได้ตามรูปที่แสดงตอนนี้เลยครับ ส่วนว่าราคาและการวางจำหน่ายสำหรับ realme GT Neo 3 จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ และถ้าหากซื้อในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทาง Lazada ราคาตัวนี้จะเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ และสำหรับ หนึ่งร้อย คนแรกจะได้รับหูฟังของ Realme Buds คิว สอง เอส ไปด้วยครับ ส่วน realme GT Neo 3T จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ และถ้าหากซื้อทาง Lazada ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเหลือเพียงราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ และสำหรับ สองร้อย ท่านแรกจะได้รับหูฟัง Realme Buds คิว สอง เอส ไปด้วยเช่นกัน โปรโมชั่นตัวนี้ถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียว และแฟนๆ Realme ห้ามพลาดโปรโมชั่นนี้นะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี